ด้านหลังนี้จะมีขายของมือสองนะครับคล้ายๆแนวตลาดปัฐวิกรณ์
บางประกอบเป็นบางประกงค่ะ คือ
<laughs> เมืองละแวกตลาดพระเครื่องโดยแท้ครับ
โอ้โห
ดูเป็นไหมใส่ปุ๊บแพงเลยเอาดอเป็นยุคสมัยมากๆนะ2534 อย่างโหด
โอ้โห เลยค่ะ
ดีไหม
นะคะ
กีตัสโซกิตัสโซอาละเลจะอึง
อยู่โซนนี้วันไหนบ้างคะ
โอ้โหซูเปอร์เมดเล่ครับนี่ช่างเธอคนงามขอปล่อยตาม
หนู หนูซื้อโทรศัพท์แล้วเขาแถมมาให้หนู
หรอ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดนัดผู้ใหญ่อ้วนนะทุกคนแต่วันนี้พิเศษครับวันนี้เรามีน้องท่านหนึ่งมาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องดาด้านะครับวันนี้มาทำอะไรครับวันนี้
ค่ะ หัวจะเบลอๆนิดนึงค่ะวันนี้มาเดินตลาดค่ะใช่ค่ะ
เป็นตลาดที่อยู่หลังบ้านผมนี่แหละ
ตลาด ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะแต่น้องดาด้าไม่เคยมาเลยคือตลาดนี้ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่มีขายของกินของใช้อยู่บริเวณด้านหน้านะซึ่งเป็นของมือหนึ่งแต่ว่าบริเวณด้านหลังนี้จะมีขายของมือสองนะครับคล้ายๆแนวตลาดปัฐวิกรณ์
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่พอให้เราหยิบจับ มาทำคอนเทนต์นะสำหรับของที่ขายอยู่ด้านในนะฮะตอนนี้ก็แบบเหมือนตลาดน้ำ
หนูอยากบอกว่าตอนนี้
ครับ
กลิ่นหอมแกงหอมไก่ทอดมากๆค่ะพี่จินนี่ค่ะ
นี่เป็นตลาดกับข้าวนั่นเอง
อ๋อ แปลว่าพี่จินนี่มาทานที่นี่ฝากท้องที่นี่ประจำเลยใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ครับเนี่ยครับมีของวางแบบ ประปรายนะครับกระจัดกระจายเต็มไปหมด
ค่ะ
คือเดี๋ยวเราไปจุดตรงฝั่งบริเวณด้านหน้ากันดีกว่านะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ โอ้มีบ้านลมด้วยเดี๋ยวขอเล่นบ้านลมแป๊บนึงค่ะพี่จินนี่
จะไปเล่นด้านลมเหรอลูก
พี่จินนี่
เอาไปกันก่อนไป
โอ้มีเสื้อผ้าด้วยนะคะพี่จินนี่
10 บาทนะฮะ
โอ้ราคาดีจังเลยค่ะ
ดีไหม
ราคาดีมากโอ้กางเกงเลิศมากเลยนะเนี่ยพี่จินนี่10 บาท
นี่กางเกงเด็กปะลูกอ๋อแต่ก็ตาใส่ได้อยู่นะ
ได้ได้อยู่พี่จินนี่แต่ว่าเกรงว่าไซส์ไม่น่าจะได้ค่ะพี่จินนี่น่าจะตัวเล็กไปค่ะ
ได้อยู่ นะ อันนี้เล็กไปนี่มันเสื้อผ้าเด็กนะครับ
ค่ะ
แต่10 บาทไม่แพง
ราคาดีมากค่ะพี่จินนี่
เนี่ยแล้วมีของลงของเล่นด้วยเห็นปะ แต่วันนี้ถือว่าตลาดเสื้อผ้าคึกคักนะ
ค่ะ
ก็คนมาเดินกันเยอะแล้วก็อยู่ในเต็นท์ทั้งในเต็นท์ทางด้านนอกเลย
ใช่ค่ะ
เอานี้
ตลาดใหญ่อยู่นะคะ
เราอาจจะผิดแปลกหน่อยไม่ได้เข้าบ้านร้างกัน
ใช่ค่ะวันนี้พาทุกคนมา หิวข้าวนะคะมื้อดึกค่ะทุกคน
เอาเราเดินรอบนอกกันก่อนนะครับรอบนอกกันก่อนอ่ะโอเคเดินยิงยาวไปเลยลูก
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
นี่ตลาดพระเครื่องโดยแท้ครับ
โอ้โห
ดูเป็นไหม
แทบอยากจะหยิบกล้องมาส่งเลยค่ะไม่เป็นค่ะพี่จินนี่
อันนี้เสื้อผ้านะครับผมนะนี่ครบหมดเลยนะฮะ
อุ้ยลายน่ารัก
62 ตัวร้อย
12ตัวละหูตก
ใช่ใช่เอาเดี๋ยวรู้จักชื่อด้วย
อุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยเจอ FC พี่จินนี่ทุกคนขอบคุณค่ะ
มาขายบ่อยไหมครับตลาดนี้ บ่อยใช่ไหมโอ้นี่ขายเป็นแนวไหนครับเสื้อผ้าวินเทจ โอ้ เนี่ยฮะแบบ
อ๋อ
วินเทจจริง
เท่มากเลยค่ะตรงโจทย์
ๆใช่ใช่
พี่จินนี่เรโทรยุค90เลยค่ะ
ไปโซลาร์เซลล์อ่ะที่ตลาดไหนนะดังๆ
อ๋อก็ตลาดสังกะสี
ตลาดสังกะ
ใช่
ตลาดสังกะสีมันอยู่ตรงไหน
อยู่สมุทรปราการครับ อยู่ตรงใช่ใช่
สมุทรปราการ
อยู่โซนนี้วันไหนบ้างคะ
แล้วแต่วันถ้าฝนตกก็จะไม่มาพี่แต่ส่วนใหญ่ก็เนี่ยอยู่แนวนี้หมดเลยพี่บางวัน
ครับ
อ๋อ
ถ้ามันไม่ทันเขาก็ไปอยู่
ใครชอบเสื้อผ้าวินเทจมาตรงนี้ได้เลยนะลายน่ารักมากขอบคุณค่ะเฮงๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ขอให้ขายดีขายดีนะครับผม ครับผม นี่โซลาร์เซลล์ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
น้องดาด้า
โอ้ย เจอแฟนคลับพี่จินนี่
เอาล่ะเจอ FC นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นพวกแนวนี่แนวคุณแบงค์เลย
ใช่ค่ะ พี่แบงค์อยู่ไหนคะเดี๋ยวหนูโทรก่อนค่ะ
อ่ะหนูโทรจิต
<laughs> อย่างนี้ใช่ไหมคะวันนี้ไปงานดราก้อนบอลเหรอคะโทรจิตเลยค่ะ
โทรจิต นี่ครับทุกคนโอ้โหเฮ้ย โอ้โหซูเปอร์เมดเล่ครับนี่ฮะกราวอันนี้วงสายใยนะครับ
โอ้โห น่าจะตรงตอบโจทย์พี่แบงค์เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่คือคุณแบงค์น่าจะมีหมดแล้วล่ะหนูพี่คิดว่านะ
ใช่ค่ะเป็นไปได้เลยค่ะ
น่าจะมีหมดแล้ว นี่ ทันไหม
ใครอะคะ
คุณก๊อตจักรพันธ์ หนูต้องรู้จักสิหนูลูกทุ่ง
อ๋อ เป็นนักร้องลูกทุ่งใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามวาสนา
หนู เอ้ ย
รู้จักไหม
เออรู้จักพี่ก๊อตค่ะใช่ค่ะ
พี่ไม่มีปริญญา เนี่ย บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง
<laughs> อันนี้บางปะกงได้แล้วนะคะเมื่อวานพี่จินนี่เห็นหนังสือบางประกอบเป็นบางปะกงทุกคน
บางปะกอก
<laughs> โบ๊ะบามาก
เฮ้ย ร้านนี้คือแบบเจ๋งนะดูดิ
อุ้ยใครหัวเราะอันนี้ทันค่ะ
เออเฮ้ยแล้วอันนี้ปีเก่าเพราะว่าถ้าปีใหม่มันจะเล่มอันนี้เขาเขียนใหม่ปะวะไม่แน่ใจอ่ะ
อ๋อ ขายหัวเราะพี่ตั้งแต่หนูเด็ก34
เฮ้ย 2534
โห
อย่างโหด
นานมากแล้ววันนี้คะเหมือนกันไหมคะพี่จินนี่ว่า
สุดยอดเลยอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นยุคสมัยมากๆนะอันนี้พศอะไรลูก
เฮ้ย อ๋ออันนี้ค่ะ34ค่ะพี่จินนี่ใช่ค่ะ
34 เหมือนกัน34 เหมือนกันเล่มนี้ก็34เหมือนกัน
34 ค่ะ
น่าจะเป็นล็อตเดียวกัน
เลิศมากเลยพี่จินนี่
โอ้กลิ่นนัดยังเก่าอยู่เลยอ่ะ
กินนะแล้วก็ราคายัง10 บาทอยู่เลยค่ะพี่จินนี่
ราคาปกติอ่ะ ขนาดของเก่ายัง12บาทเลยอันนี้ 10บาทแสดงว่าเก่าหนักเข้าไปอีกนะฮะ
อ่า โอ้โห
ถือว่าเก่าจริงทุกคนนะครับนี่ฮะ
สุดมากค่ะ มาก
<laughs> พาน้องมาแบบ ตลาดคนมองกันเต็มไปหมด
เล็ง3 อันค่ะพี่จินนี่
โอ้ คงไม่
<laughs> พี่จินนี่
จ็อกกี้คืออะไร ไม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออพอจับปุ๊บนี่ท่าเปลี่ยนเลย
จับปุ๊บพ่อค้าบอกเอาหนูเอาไปฝึกร้องเลยเหรอ
โอเคเลยฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้หนังสือเพลง The Guitar
จ้าโอ้เดอะกีตาร์ที่เมื่อวานเจอใช่ไหมคะพี่จินนี่
นี่ไง ใช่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 
อ๋อ แปลว่าเป็นหนังสือที่ดังมากเลยใช่ไหม
สักหน่อยไหม ดัง ดังหนังสือ The Guitar ดัง
จ้า
เอาเมิร์ดกับ
เออ
รุ่นเก่า
อ๋อ โอ้โฮ
นี่ของพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ
ค่ะโอ้โฮ
เออ
เสียศูนย์
เนี่ยเป็นคอร์ดกีตาร์ทั้งหมดเลย แล้วก็คนที่ทำหนังสือเนี่ย พี่มีแบบ คนติดต่อนะว่าจะไปขอสัมภาษณ์คนที่ทำหนังสือเดอะกีตาร์ด้วยนะครับ
โอ้
เรียกว่า
ยสุดยอดมาก
เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันเนี่ยเดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าจะเอาวันไหน
ได้เลยค่ะพี่จินนี่
เออ ฝากติดตามด้วยนะทุกคน <laughs> ครับผม
อย่าลืมนะคะ โอ้โฮวงกีตาร์
รุนแรงจริง อ๋อใช่ครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ๊ยเจอ FC พี่จินนี่แล้วสวัสดีค่ะ
ขอบ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
อ๋อได้
ได้
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
<laughs> เดินกันต่อ
มาหาของกินเหรอคะ
ฮะ
ไปไหล
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ตะลุยพวกเกี่ยวกับพวกอะไรนะบ้านผีสิงอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะฝากติดตามหนูด้วยนะคะคนเดียวกันค่ะ
เอาดอทุกคน
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้โห หนูรู้จักยี่ห้อนี้เปล่า
อ๋อมาถ่ายคอนเทนต์แถวบ้านค่ะใช่ค่ะ ที่พี่จินนี่พาไปตลาดนกฮูกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นี่ outdoor เลยนะฮะ
โอ้โฮแต่ไม่เคยเห็นสีนี้เลยค่ะพี่จินนี่สุดยอดมากเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้หลายที่มาอุ๊ยแอปเปิลด้วยพี่จินนี่
มี Apple ด้วยนะเออ
โอ้โฮ
ใส่ปุ๊บแพงเลย
ใส่ปุ๊บไป
<laughs> อันนี้เป็นพี่ก็จะขายเป็นอุปกรณ์ไอทีนะครับแล้วก็มีหูฟังต่างๆนะครับ
วิ่งไปทุกคน อ๋อ โอ้โฮ
PC นี่ขายไงครับเนี่ย 3,500 2,500
โอ้โฮราคาดีจัง
คือพร้อมเล่นเลย สุดยอด
โอ๊
นะครับ
ย
อันนี้มีสเปคไหมครับ CPU i3 Gen 8 ว้าว ก็ถือว่าได้ทั้งจอเลย 2,500 ไม่แพงว่ะทุกคน
คุ้มมากค่ะ
พร้อมเล่นนะครับ
ราคาดีมากค่ะพี่จินนี่
โอเคน้องดาด้า ตอนนี้เรามาอยู่หลังตลาดคือต้องบอกว่าหลังตลาดจะเป็นแนวแบบที่เรียกว่า เหมือนซาเล้งแบบว่าเนี่ย ซาเล้งอะไรเงี้ยแล้วเขาจะเอาของมาลงครับ เนี่ยฮะ
คือสมัยก่อนเวลา
<laughs> ทักมีคนทักเราแต่ไกลเลย
อ๋อ พี่จินนี่อุ๊ยเอ็นดูอะ
เอาไป
ไปค่ะเมื่อพี่เขาเรียกเราไปดูหน่อยว่าพี่เขาขายอะไรกันค่ะทุกคน
ก็ จะเป็นแนวเสื้อผ้านะครับทั้งหมดเลยนี่
อุ๊ยเขามองพี่จินนี่ใหญ่เลยเอ็นดูใช่ค่ะ
เอาทีละช็อตก่อนไหม
<laughs> ได้เลยค่ะ
เอาทีละช็อตก่อนไหมเฮ้ยแต่วันนี้คือแบบตลาดคึกคักนะแต่ว่าของเนี่ยเนื่องจากวางแบบไอ้นี่กันไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องวางเป็นหย่อมๆอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีเนี่ยมันมีแบบกับดักอยู่
อ๋อ
น้ำนะฮะขังอยู่
ตลาดใหญ่เหมือนกันนะคะพี่จินนี่
เนี่ยพวกหนังอ่ะ ผู้พัน
อ๋อ นเรศวรใช่ไหมคะโอ้โฮ
ใช่ใช่
โอ้โฮ
ครับ
อันนี้เป็นพี่แอฟใช่ไหมคะ
ครับ
น่าจะเป็นพี่แอฟนะคะ
<laughs>
นก
โอ้โห
จะแงด้วยไม่เอี่ยมเลยพี่จินนี่
นี่อุ้ยมันยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยอ่ะอุ้ยแต่หมดเลยนะเนี่ยหมดเลยในสวนที่เขาจะพูดถึงเรื่องไอ้นี่ด้วยนะละแวก
ใหม่มากค่ะ ค่ะ
<laughs>
คือ
เมืองละแวก
อ๋อเมืองละแวกใช่ไหมคะ
เขม ร
อ๋อที่เราต้องสร้างกำแพงเองแล้วใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวหนูโดนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็มาขายแบบว่าแนวจิปาถะนะ เรียกว่ามี ทุกอย่างจากกระเบือยันเรือรบเลย
ชอบ ใช่ค่ะชอบกระจกมากเลยค่ะพี่จินนี่
เฮ้ย มีตัว
ตอนนี้มีแต่เรือใบครับเรือรบ
ผี
ว้าย
ไม่มี
อ๋อเรือใบนะ
อันละเล่เหรอคะ
<laughs> นี่ไงเรือใบ
อ๋อ
สากกระเบือยันเรือใบ
แต่คนสมัยก่อนเขานิยมเอาเรือใบไว้ที่บ้านเพราะอะไรอะคะพี่จินนี่เรียกเงินเรียกทองใช่ไหมคะ
เป็นไปได้ครับเป็นสำเภาสมัยก่อน
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับเป็นไปได้ครับแต่พี่เนี่ยฮะ
อุ๊ยน่ารักมากค่ะ
อันนี้ ตะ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 กีตะโซกิตะโซอาละเลจะอึง
เอ๊ยน่ารักมากเลยพี่จินนี่
กิ้ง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  ไม่กินอะไรอ่ะ
อุ๊ยแบบ น่าจะจีนนะคะน่าจะ Made in China ค่ะพี่จินนี่ค่ะ
ไม่อินไชน่านะเฮ้ยแต่สวยนะ
แต่วัสดุดีมากเลยค่ะใช่ค่ะ
วัสดุดีมากครับ แล้วสมัยก่อนเราก็นิยมซื้อแบบนี้ไปวางตั้งโชว์ที่ห้องอุ้ยแต่น่ารักจริง
อืม น่ารักมากตัวนี้กี่บาทคะ
ตัวเท่าไหร่
ขายอยู่800ครับ
800 บาท
เพราะว่าใน
โอ้โฮ 800แต่ราคาดีมากค่ะ
อะไรนะ Shopee ขายอยู่2,500
โอ้โฮ
ว้าวก็เรียกว่าเป็นตัวที่เขาเล่นกัน เป็นตัวคนเล่น
800ครับ
ไม่แพงไม่แพง แล้วก็เวลาเราไปพวกแต่งสวนอะไรพวกนี้เราก็นิยม
ตามสภาพเลยจ้ะ
อา
แบบนี้
ว้ายตายเอาแล้ว
อย่าอย่าอย่า
อย่านะอย่านะทุกคนอย่านะ
อย่านะทำของเขาเสียไม่ได้นะ
พี่จินนี่อย่านะดูว่าก่อนพี่จินนี่คะ
กระจกเท่าพิภพแต่ย่อส่วน
ใจหายวูบ ใช่โอ
คือจ้ริงๆจริงๆอันนี้เป็นกระจกแบบใหญ่แต่ว่าโดเรมอน
ค่ะ
มาย่อส่วน
อันเล็กใช่ไหมคะโอ้โฮ
ใช่ครับใช่ ไม่ใช่
อ้าว
<laughs> ล้อเล่น
พี่จินนี่ <laughs>
อันนี้ก็เชื่อยัน
แล้วหนูเชื่อด้วยนะพี่จินนี่ <laughs>
โอเค เฮ้ยจะเหมือนนะพี่เป็นกระจกเหมือนแบบแนวแบบข้ามภพเวลาอะไรเงี้ยนะครับสวยสวยเป็นคนของแต่งขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
เอ็นดูค่ะ สวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะเฮงๆค่ะจ้ะ
โอ้โห ไปกันต่อครับทุกคน โอ้โหนี่เรียกว่าโอ้โหร้านนี้ก็เก่าแก่ยาวนานนะครับเนี่ยจะส่วนใหญ่ขายของ
ค่ะ
accessory พี่มาได้พวกแนวเครื่องเกมกับแนวหม้อแปลงบ่อยมากที่ร้านนี้ครับ
อ๋อ
นี่
โอ้โฮ มีของคือขายหลากหลายมากเลยนะคะพี่จินนี่
ก็มีขายจิปาถะ ใช่ใช่ใช่ครับ หลากหลายจริงๆหลากหลายจริงๆนี่ฮะพี่โบกมือโบกเวก
หลากหลายมากค่ะพี่จินนี่คะ โอ๊ยหวัดดีค่ะ
อ๋อได้ครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคนะ
ค่ะ
ครับ
เอ็นดูค่ะ
อ๋อ
อ้ายร้านพี่เขามีอะไรนะ
แนะนำนิดนึงครับแนะนำนิดนึง
คุณพี่ร้านขายอะไรบ้างคะ
<laughs>
อุ๊ย โทรศัพท์
นี่โทรศัพท์
vivo โอ้โฮรุ่นเก่ามาก
อันนี้เป็นแบบอะไหล่แล้วใช่ไหมฮะ เป็นแนวแบบว่าอะไหล่ใช่ไหมฮะ
อา คือเราเอาอะไร
นี่
พี่จินนี่
อันนี้ใครใช้ได้ไหมหรือว่าเป็นอะไหล่ เป็นอะไหล่นะ
พี่จินนี่เอาแล้วหนู
นี่ ใส่ปุ๊บแพงเลย
ใช่ไหมพี่จินนี่จิ๋วมากเลยขอบคุณค่ะ
ดูแพงเลยทีเดียว
ดูจิ๋วมากเลยอะค่ะ พลาสเตอร์บดตาอ๋ออ๋อหนูปิดตาค่ะแต่ว่าพลาสเตอร์บดตาพี่จินนี่หนู
แล้วนี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไรครับ เออ เป็นอะไรนะ ปลายท่อใช่ไหมเนี่ยปลายท่อลูก
ปลายท่อ
อย่าคิดลึกนะ
เออไม่ใช่ค่ะไปท่อหมายถึงว่าท่อไอเสียใช่ไหมคะ
มัน อ๋อ เออ
นายพี่จินนี่คิดลึกทุกคนดาดาคิดถึงท่อไอเสีย
โอเคโอเค แล้วมี
<laughs>
อัลบั้มรูปนะ
ขอบคุณนะคะเฮงๆค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เออมาเดินตลาดครับ เดินสนุกๆวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายครับเดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันนิดหนึ่งครับผม อ๋อได้ครับได้ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเฮงๆค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ไปดูกันหน่อยไหมไปดูกันหน่อย
ได้เลยค่ะ
เออหุยนี่แบบตุ๊กตาเยอะนะเป็นเล่นไป
น่ารักพี่จิน
เป็นไง
นี่อันนี้จะเป็นโซนวินเทจนะคะแล้วก็จะเป็น
เออ นี่เป็นเสื้อวินเทจเฮ้ยกาฟิล
กาฟิลรู้จักค่ะอันนี้อุ้ยน่ารัก
รู้จักไหมลูกเออ นี่ฮะกาฟิล
มีโดรนด้วยนะคะพี่จินนี่
ใช่
อย่างโดรนนี่ราคาเท่าไหร่อะคะ โอ้โหทำไมราคาเลิศจังเลย
500บาทพร้อมบิน เออ อ๋อครับครับ
จ้า ค่ะยินดีค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปต่อ
เฮงๆนะคะ
โอ้โหแถวนี้ 20 ราคาคือไม่แพงเลยนะดูดิไล่เลย 80 40 20นะครับ
อุ้ยเลโก้แถวนี้ 20 ราคาดีมาก โอ้โห
เออขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เฮงๆค่ะ
ที่เป็นรีโมทนี่มาเจอกันประจำ
สวัสดีค่ะ
ขายตั้งแต่พี่มาซื้อหม้อแปลงพี่เขาแบบแต่ก่อนขายเกมอะไรพวกเนี้ยก็มาร้านนี้กันบ่อยนะเนี่ยทุกคนเชิญร้านนี้ได้
อ๋อ อยู่มานานมากเลย พี่จินนี่
อะไรอ่ะ
หนูเจออันนึงที่แต่ก่อนนะหนูซื้อโทรศัพท์แล้วเขาแถมมาให้หนู
อะไร หรอ
ตุ๊กตาโบราณที่น่าจะของ Oppo นะถ้าหนูจำไม่ผิดหนูไม่
มันคืออะไรอ่ะ โอ้คนขายไม่ทราบ
อะไรนะคะ
ใช่
คืออะไรนะคะพี่
คนขายไม่ทราบก็แสดงว่าน่าจะเป็นโปรไฟใช่ไหมอ๋อเป็นบลูทูธเหรอ
เหมือน บลูทูธค่ะน่าจะเป็นบลูทูธแต่เขาแถมมากับโทรศัพท์ค่ะพี่จินนี่ใช่ค่ะ
อืม ใช่ไหม เออ
คนขายไม่
ต้องบอกคนขายนะครับ
หนูเอ็นดูมากเลยแต่น้องน่ารัก
เออ น่ารักน่ารักน่ารักมากครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอ้โห
ใช่ค่ะตามนั้นขอบคุณค่ะ สนุกสนุกมากค่ะเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปค่ะ
ครับอ่ะโอเคไปกันต่ออุ้ยร้านนี้ก็แบบเยอะนะดูดิ
อุ้ย
เออร้านนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหมดเลยครับแล้วก็มีเป็น
เป็นไฟ
กล้องดิจิตอลนะครับ
อุ้ยพี่จินนี่
เฮ้ยคอมเฮ้ยฟิล์มปะ
น่าจะ ใช่ไหมคะ
กล้องฟิล์ม
คราวนี้ส่องได้แล้วไม่เหมือนกล้องวันนั้นค่ะพี่จินนี่
เออ
<laughs> กล้องที่ไป ดูสวนสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
หนู อ่าเออน่าจะคล้ายๆน่าจะเป็นกล้องฟิล์มนะคะพี่จินนี่คะ
กล้องฟิล์มกล้องฟิล์มครับกล้องฟิล์ม
ใช่ค่ะ โอ้เก๋เท่มาก
ก็ขายหลากหลายนะร้านนี้แล้วก็มีพวกแนวเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะมากมาย
อ่าใช่
นี่ฮะมีหลอดไฟด้วยทุกคนแต่เป็นหลอดแบบแปลกๆนะ
อันนี้เขาใส่หลอดปกติแต่ว่าเปลี่ยนแค่รูปทรงใช่ไหมคะพี่จินนี่
อืม ใช่ครับอันนี้ดูหลอดเขาเป็นแบบทรงแบบเหมือนแบบ
ทรงเหมือนโคมไฟเหรอคะพี่จินนี่
เออโดยเฉพาะอ่ะใช่
โอ้
อันนี้เป็นพวกอะไหล่ของเครื่องใช้ไฟฟ้าครับนี่
ค่ะ
ทั้งหมดเลย เฮ้ย งานรื้องานกองครับนี่ฮะ
โห
อันนี้เป็นงานแบบว่าแนวรื้อกับกองนะครับครับผม
ค่ะพี่จินนี่หลายอย่างมาก
ใช่
อุ้ยมีของเล่นเต็มเลย
ใช่ครับ
มีที่เมื่อกี้ที่
อันนี้ก็น่าจะเริ่มต้น5 บาท 10 บาทนะพี่ว่านะ
ใช่ค่ะพี่จินนี่เมื่อกี้ที่สะดุดค่ะรองเท้าส้นสูงค่ะ
โอ้ my god อ่ะมากับน้องดาด้าต้องดูนิดนึง
คู่ควรกับผู้หญิงมากเลยค่ะแต่อาจจะไม่ใช่ไซส์ดาด้าแต่ใหม่เอี่ยมมากเลยนะพี่37โหใครที่แบบต้องการออกงานหรือซ้อมเดินนะคะ
ก็วันสองวันครับ ครับผม
จ้า แบบอันนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะน่าจะประมาณ7 นิ้วได้นะคะอันนี้
ใช่ไหม
ประมาณ 6-7 นิ้วค่ะ
แล้วหนูใส่สูงขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ประมาณ6-7 นิ้วค่ะเวลาประกวดทีนึงสูงอยู่นะพี่จินนี่ใช่ค่ะ
เมื่อยไหม หรอ อืม
ราคาเท่าไหร่จ๊ะว้ายทุกคน100
เขาบอกลองได้เขาไม่ได้บอก100เอาคู่ละ100เหรอ
หนูเท้าใหญ่ อ๋อคู่ละ100พี่จินนี่100 บาทข้างละ50 บาทหนูอยากจะสวมนะแต่นิ้วโป้งหนูเข้าไม่ได้
ใส่ไม่ได้เออ
หนูอัน
ใส่น่าจะไม่ได้ครับ
เสียดายถ้าได้นี่หนูเอาเลยเนี่ยราคาดีมากเลย
อืม <laughs> อ๋อนี่ก็แบบแฟชั่นนะนี่ดูดิเนี่ยเป็นแบบที่คล้องขาเข้าไปใช่ปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่จินนี่เป็นแบบแฟชั่นและอันนี้อยู่แถวบ้านพี่จินนี่แน่ๆเลยค่ะ
เออ ครับ
เดอะสตรีทพี่จินนี่
เออเออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
โอ้โหชีวิตไม่ยึดติดกับเวลาเอ้ยคำคมติดกับพวงกุญแจน่ารักมากใหม่เอี่ยมเลยนะคะพี่จินนี่
ใช่ไหม อุ้ยล็อกนี้ทำจริงก็แบบยิงยาวมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ ถือว่าขายตอนวันนี้ก็คือหลายล็อกนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้ 6 โมงกับอีกประมาณ20
ค่ะ
นาที
ใช่ค่ะพี่จินนี่
นะครับ จริงๆเราต้องไปอยู่กันในบ้านร้างนะ
ไอ้วันนี้เปลี่ยนแนวเปลี่ยนบรรยากาศค่ะพี่จินนี่
เปลี่ยนนิดนึงครับเพราะว่า เรากำศึกหนักมาหลายวัน <laughs> ไม่ไหวจริงๆ
ทุกคนคือ
ตาดูน้อง
ตาหนูกับตาพี่จินนี่อะอย่างเงี้ยทุกคน หนู
จะปิดกันอยู่แล้วฮะ โอ้ย30 บาท
อุ้ย ราคาดีจังเลย
อ๋อ
ขออนุญาตนะ
นี่ฮะเป็นงานตลาดเลยฮะนี่ฮะ
เราใส่ได้ไหมนะ
หนูใส่หมวกอยู่นะตอนนี้ <laughs> แล้วหนูจะใส่หมวกทับเข้าไปอีก <laughs> โอเค
นี
เป็นไง
่
ดู luxury ไหม
น่ารักไหมคะ30 บาทค่ะทุกคนใครสนใจมาที่อุ้ยน่ารักค่ะพี่จินนี่
ใช่ไหม
30 บาท เอวดูมากใส่หมวกแล้วจะใส่ซ้ำหนูว่าหนูไม่ไหวแล้ว
เออ
พี่จินนี่
นี่ฮะเมื่อกี้เราก็เดินตัดเข้ามาบริเวณจุดนี้นะก็เรียกว่ามี ของขายหลากหลายมากนะครับของขายหลากหลาย รวมถึงยังมีของกินบริเวณด้านหน้าด้วยนะครับน้องดาด้าเนี่ยพี่ให้มาเดินจริงๆตลาดนี้ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่เขาปล่อยของ สำหรับบ้านเก่าๆหรือว่าคนที่ไป เห
ค่ะพี่จินนี่
มาจากบ้านมาแล้วก็จะมาปล่อยกันช่วงวันปกติ ซึ่งบางทีพ่อค้าแม่ค้าที่เนี่ยนะครับบางทีก็จับของมาแล้วมาขายต่อก็มี
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบได้ช่วงที่แบบวันปกติอะ มาแล้วมาเจอแบบของดีๆแร่ๆนะก็จะ
ราคาดีมากเลยนะคะพี่จินนี่
ใช่ ใช่ครับ ก็มีตั้งแต่5 บาทนะครับ <laughs> มีตั้งแต่5
โอ้โห
บาท
เสื้อผ้ากางเกงอย่างเมื่อกี้นี้10 บาท5 บาทราคาดีมากค่ะ
ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราเดินทะลุออกไปด้านหน้ากันนะครับไป
ได้เลยค่ะ
ครับผม
โหพี่จินนี่ก่อนจะเดินทะลุหนูว่าหนูต้องได้ซื้อกับข้าวแน่เลยค่ะ
ร้านเรา
มาจากทุกคนนารีน้ำผึ้ง
นาลีน้ำผึ้งเลย
นารีน้ำผึ้งกินแล้วจะทำให้คุณมีความสุข ใครเครียดจากงานมาที่นารีน้ำผึ้ง
แล้วก็นอนแล้วก็ไปเลย
ไปไหนพี่จินนี่อย่าพึ่งนะคะ
ไปสระบุรี แล้วมีของดีเยอะ
เอ้ย
นะฮะ
พี่จินนี่
ไปเรื่อย อันนี้เป็นกุ้งกรอบ
กุ้งกรอบหอมมากเลย40
แล้วก็มีปลูกรอบ
บาททุกคนราคาดีมาก
ครับ
หนูแกงจืด
แกงจืด
ชอบกินแกงจืดนะโอ้ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไหมเอาไหมหนูจะกินอะไร หนูจะกินอะไรหนูบอกเลย
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่จินนี่
แต่หนูจ่ายนะ
อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวหนูขอนั่งรถกลับบ้านตรงนี้แหละค่ะพี่จินนี่ <laughs> หนูล้อเล่นค่ะอุ้ยไก่ทอด
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น เนี่ย เอาไปลองท้องหน่อยไหม
ยังดีกว่าค่ะเพราะว่า
ไป
ช่วงนี้ลดความอ้วนนะคะ
ลดความอ้วน
<coughs> แต่ว่าซัดหมูทอดมา2 ไม้เมื่อกี้ค่ะแต่ลดความอ้วนอยู่ค่ะ
จริงๆแนวของสดก็มีนะครับแนวของสดมีเหมือนกัน โอเค
ครบเลยนะคะพี่เจน
อันนี้ยังเป็นปูเป็นอยู่นะครับเนี่ย
ค่ะ
กิโลละ300 บาทอันนี้ปูม้าเนาะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ปูไข่
อ๋อ ปูไข่ใช่ไหมคะ
ปูไข่ อ่ะปูไข่ไก่หลงสิหนู
คืออะไรอ่ะพี่เจนนี่ ปูไข่ไก่หลงคืออะไรอะคะ
เพลง
อ๋อ หนูรู้จักแต่แม่ครัวหัวไข่
เอาไม่ใช่แล้ว
<laughs>
โหหอม พี่ไม่มีปริญญาขวัญตามองหน้าก็เมิน
โอ้โห
ครับ
สวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
FC พี่จินนี่เยอะมากเลย
ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ คึกคักนะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่คือเวลาประมาณ 6:20 นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าคนมาเดินค่อนข้างแน่นพอสมควรผมคือต้องบอกว่าเวลาแบบนี้พี่ไม่ค่อยมาเดินเท่าไหร่อันนี้คือวันอาทิตย์นะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศวันอาทิตย์แต่ เชื่อว่าสมัยช่วงยุคหนึ่งที่พี่มาเดินเนี่ยคนจะเยอะกว่านี้
ค่ะ
แต่ครั้งนี้ที่พามาเดินเนี่ยคือถือว่าร้านน้อยมากๆแต่คนยังแน่นนะ
โอ้ใช่ค่ะคนมาเรื่อยๆค่ะพี่จินนี่หนูยังไม่ได้ถามเลยปกติพี่จินนี่มาตลาดนี้พี่จินนี่ชอบกินอะไรที่สุดคะ
ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบของปิ้งๆย่างๆ
อ๋อ หมูปิ้งอย่างนี้เหรอคะ
ใช่พวกกุ้งหอยอะไรเงี้ยลูก
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นพวกแนว ไส้กรอกอีสานก็อร่อย
อา
แต่จริงๆกินมากๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อุ๊ยแต่ถ้ากินเอาความอร่อยเดี๋ยวค่อยลดทีหลังค่ะ <laughs> พี่จินนี่
มีอย่างนี้ด้วยนะฮะ
<chuckles> เผื่อพี่ๆสนใจแล้วมาตลาดที่นี่เขาจะได้เฮ้ยแนวทะเลนะของทอดนะมีเสื้อผ้าด้วยครบมากเลยค่ะใช่
เราเรียกว่าย่านเนี้ยของตลาดนัดผู้ใหญ่อ้วนก็มีของกินเยอะนะเนี่ย
ค่ะ
หลากหลายมากๆครับแล้วก็ วันนี้พอดีจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายจุดนี้เท่าไหร่เพราะว่า วันนี้คือเรากลับจาก การทำคอนเทนต์หลักของเราค่อนข้างดึกนะครับตอนแรกมีคิวว่าจะไปเข้าโลต่างๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็
แต่ตอนนี้ ขอก่อนเข้าโลดาด้าขอหลับตาก่อนนะคะ <chuckles>
<laughs> ก็มันไม่ไหวจริงๆนะครับไม่ไหวจริงๆก็อยากให้ทุกคนได้เห็น feel บรรยากาศในวันอาทิตย์แล้วกันนะครับวันนี้หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JinnyRetroGame นะครับแล้วก็ช่องทางของ
แล้วก็ของดาด้านะคะ เป็นเพจ Dada Croft DARDA เว้นวรรค CROFT ค่ะ เพจส่วนตัวนะคะ Facebook ดาด้าพิมพ์สลาวดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับยังไงลิงก์สามารถลิงก์ไปทางเพจหลักหรือเพจ Dada Corp มันจะลิงก์กันอยู่นะครับระหว่าง 2เพจ
ค่ะ ใช่ค่ะลิงก์กันเลยค่ะ
ครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยวันนี้ไปละ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ